เออมันต้องแยกยังไงอะ อกกับหน้าโอ้
用胸部，然后再腰。
ไม่ เขาทำไมมันไหลได้ขนาดนั้น
ทำไมทำไมทำไม
ของพี่ก็ได้ป่ะเดี๋ยวเราขอลองหน่อย
ไม่ได้ไม่ได้พี่ไม่ได้พี่ไม่ได้
ขอลองหน่อยขอลองหน่อย
มันไม่ได้
มันมันเราเราสองคน curve ไม่ได้แล้วแต่แพทริกเอล
เออเออ
再来一次。
ลองลองลองเป็นเฟรมแบบห้าสิบคือช้าลงนิดหนึ่งไม่ต้อง step
แป๊บหนึ่งนะไหนๆก็มี band ละพี่พี่ band ครับผมขอเพลงแนว
เออเออ
แนวจังหวะ rhythm เซ็กซี่หน่อยๆ
เออเออ
เพื่อเพื่อเพื่อขอ step เมื่อสักครู่นี้
เดี๋ยว ได้ไหม
ให้ให้ให้พี่แพทริกเขาได้แบบว่าเออ slope ให้เราได้ดู
เขา เขาเหมาะกับเซ็กซี่เนาะ
适合性感的是吗？
จริงๆเขาเล่นซีรีส์เขาก็เหมาะกับบทแวมไพร์นะ
อ่าอ่า
ผมว่า
อยากเล่นไหมแวมไพร์อยากเล่นไหมเป็นแวมไพร์
ผมว่าไม่ว่าซีรีส์ไทยหรือจีน
เป็นแวมไพร์
เป็นแวมไพร์
ก็น่าจะเอาเขาไปเล่นแวมไพร์
เฮ้ยเพลงต่อไปที่ที่เราจะเต้นเนี่ยอาจจะมีแบบว่ามีมี feel นั้นนะ
อุ้ย รอดนตรี
อ่ะงั้นงั้นขอท่าเต้นก่อนพี่คิวขอท่าเต้นก่อนอ่ะสามสองหนึ่ง
เออเออเออ อยากดู step
music
พี่ครับเดี๋ยวเดี๋ยวเรา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เซ็กซี่หรือเราจะไปเดินสวนสนามครับพี่
性感吗？
โทษ
พี่ครับพี่จะให้น้องพี่จะให้น้องเต้น
โทษ พี่
พี่จะให้น้องเต้นสวนสนามเหรอครับ
พี่ พี่ เราเราไม่ได้เล่นกีฬาสีพี่
ครับเราขอเซ็กซี่นะครับพี่ไม่ได้สวนสนาม
อ่ะขอมาเลยพี่อ่ะสามสองหนึ่ง
เอา feel แบบ feel แบบ
music
ไหลไหลไหล โอ้ยได้แล้วได้แล้ว
Oh my god
โอ้โห ปรบมือดังๆ
แบบ
ปิดไว้ใช่ไหม
ไม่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 
โทษโทษ
ไม่ ไม่ได้
คุณ คุณ คุณกำลังทำผิดแพทริกคุณอย่าทำแบบนั้นคุณกำลังทำผิด
มัน ใช่ถ้ามันมันจะมาทางเซ็กซี่เซ็กซี่แล้วเนี่ยมันต้องมันต้องเม็ดเม็ดหนึ่ง
เออมันต้องเม็ดหนึ่ง
ต้องเม็ดหนึ่ง
มันต้องให้มันหายไปเม็ดหนึ่ง
ใช่แล้วตอนถ้าจบมันต้องแบบ
Come on
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
baby
อันนี้อันนี้คือ part อะไรกัน
let's อ้าว
ในชีวิตพี่นะสัมภาษณ์ศิลปินมาพี่โคตรชอบแพทริกเลย
อ๋อ
เพราะว่า แพทริกทำได้ทุกอย่าง
主持人很喜欢派
แล้ว
เฮ้ยงั้น
派的，因为让他做什么他都做到。
对
那我就不做了呗ไม่ทำแล้วไม่ทำแล้ว
นี่ถ้าเกิดทางไลฟ์เนี่ยเขาอยากดูแล้วเขากรี๊ดได้เขากรี๊ดมาถึงฮอแล้วนะ
ทางไลฟ์เขาจะแบบเขาดูแล้วเขาจะ
ไม่อ่ะพี่ว่าเขาตอนนี้เขาถือเขาถือ
What
record อยู่
เออเออ กำลัง cap กำลัง
ดนตรี
cap
ดนตรีรออะไรล่ะดนตรี
ดนตรีดนตรี lady
เจ้าประดาวอยากดูไหม
baby
กรี๊ดดังๆสิ
Let's go. Music. Come on.
ไป
Yeah. Baby, I love you. Patrick on the floor. Come on, come on. Take off. Take it off. Come on. Take it off. Come on, baby. One, two, three. Come on, Patrick. Come on, Patrick. ไปจ้ะ เอาปรบมือดังๆปรบมือ
ชอบอยู่
ลงไปนี่เลยครับ
ดังๆ